สวัสดีชาวสุ่มคูปองทุกคนด้วยนะครับผม และวันนี้เราอยู่กับ Arduin skin ใหม่ที่หล่อเท่ที่สุดในจักรวาลเฮ้ยนายไปทำศัลยกรรมที่ไหนมาเนี่ยพากูไปด้วย และนี่ก็คือหน้าจอการสุ่ม skin นะครับผม วันนี้ผมมีงบเริ่มต้นที่ 5,800 คูปองนะฮะ และวันนี้ผมจะมาสุ่มในธีมเน้นสวยงามครับ ก็ลากตรงกลางแบบสวยๆมาก่อนเลยครับผม และแน่นอนครับเกลือ หลังจากนั้นผมก็เปิดช่องไล่ไปทางซ้ายครับผม 5 ช่องแบบสวยงามอร่ามแท้แลตะลึง และเกลือครับผม และผมก็เปิดไปเรื่อยจนเหลือช่องสมมาตรแบบนี้ครับ และผมก็เปิดไปเรื่อยครับอยู่ในธีมความสวยงามแล้วก็ธีมปีกนะครับผมนี่สังเกตว่ามันจะแบบเป็นปีกซ้ายขวาอยู่ตลอดนะนี่ก็คือผมเปิดทีละ2อันนะครับมันจะได้แบบสวยๆแล้วก็เกลือแบบเท่ๆเหลือ2อันสุดท้ายครับตามหลักการขวาร้ายซ้ายดีเนี่ยเราก็ต้องเปิดอันซ้ายนะครับผมแล้วมันก็ดีจริงๆครับทำให้ผมได้ skin มาโดยไม่ต้องเหมาหมดนะครับผมก็คูปองเหลืออยู่ที่ 3,000 นะแปลว่า skin นี้ผมใช้ไปทั้งหมด 2,800 คูปองฮะโดยวันนี้ผมจะนำ Arduin skin ใหม่นะครับไปเล่นในตำแหน่ง offlane นะครับผมไอเทม rune พลังแฝงก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็จะใช้ทางด้านของ Execute ด้วยเอาแบบว่ามี damage สนุกๆมาด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่พร้อมจะไปมันกับ Arduin offlane เผชิญหน้ากับลิโป้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาดเติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง 25% มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนสบายมีเงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น เติมได้หลายเกมด้วยนะเอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะฮะฟูตอนนี้ผมก็ทำเสียงหล่อให้เข้ากับ skin ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้นะครับ Arduin skin ใหม่นะ คนดูบอกมึงทำเสียงธรรมดาเถอะเพื่อนนะฮะมาเราเจอกับลิปโป้ด้วยนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ฮิตจัดเพราะมันโคตรโหดเลยนะครับนี่มาดูกันว่าใครจะเดือดกันนะระหว่างลิปโป้กับ Arduin ของผมนะครับนี่ดาบสีฟ้านะครับเหมันทมินอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนมาโอ้โหเสียดายเขามี flicker หนีออกไปนะครับผมนี่เราเลเวล4แล้วนะครับ โคตรจี๊ดจ๊าดผมเห็นแล้วแบบอยากจับเล่นสายตี เร็วมาก เพราะท่าตีของเรานี่โคตรตึง แล้วจังหวะนี้ลิโป้กด ulti วานี้ไปเพื่อน มีคนมาช่วยพอดีครับลิโป้นายจงจำเอาไว้นะถ้านายจะทำอะไรในเกมนี้จงให้เกียรติท่า warp ข้าด้วยโอ้ท่า warp มันดีมากจริงๆดีจนแบบใบจันแม่งเหมาคลิปกูหมดเลยไอเวน <laughs> มัวแต่โชว์ท่า warp นะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะดูดป่าคืนนะครับผม ใบจันคงไม่ว่าอะไรหรอกนะเหมาคลิปกูไปหมด wave แล้วขอแบ่งสักตัว2ตัวนะจ๊ะสุดรอไปตีตีตีเพื่อนเราตีช้า <laughs> โอเคครับแยกย้ายเอ้ยอุ้ยขี่ไม่ทันโอ้โหไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้มีใบจันมาช่วยแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งซุ่มอยู่ในดงหญ้านะแต่ว่า ลิโป้ไม่น่าจะกลัวเตียวเซียนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลิโป้เขามี ulti ที่แบบกันซีซี โดนซีซีน้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยตรง
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
หนีเอาป่ะเพื่อนใบจันใบจันชนมาเลย เอาเรื่องจัด ตายเลยโหเฮ้ย คือผมแบบคำนวณไว้ว่าแบบยูเอน่าจะแบบว่า ulti หนี flicker หนีได้นะผมเลยแบบเลี้ยวไปหาลิโป้แทนเฮ้ยตายเลยว่ะเอาเรื่องจัดครับใบจันแล้วกู skill อะไรก็ไม่รู้ครับแล้วนาคอสหิวจัดจังหวะนี้สวยอีกนิดไม่ตายด้วยแล้วคนนั้นใบจันมีขี่ป่ะเพื่อน ไม่มีจบแล้วไม่หนุกเลยว่า เฮ้ยหรือว่าจะมีใกล้มีแล้วนี่ว่า มีแล้วครับผมไปไหนไปกัน เอาแล้วลิโป้ เมื่อกี้นายหลบอยู่ตรงไหนหรอหลบอยู่ตรงไหนหรออ้าว ไม่เจอ กูมาฟาร์ม buff blue เฉยไปกันต่อครับคุณผู้ชมเรามากดดันเลนทางด้านของลิโป้กันดีกว่านะฮะนี่โชว์ท่า warp สวยๆด้วยเพื่อนายจะเปลี่ยนใจจากการเป็น main ลิโป้มาสู่ main Arduin offlane นะเพื่อน <laughs> กูหนีก่อนละครับมา ulti มันโกง ตีกงตีไกลได้ด้วยนะ patch นี้เอาแล้วไงแล้วลูกพี่กูมาครับใบจัน นาคอสแม่งตายได้ไงวะเฮ้ยใบจันมึงแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อน แปลกว่ะนะครับหรือว่าเขาแบบเป็น main นะครับตอนเลือกตัวเนี่ยเขาพยายามจะแบบพยายามแบบให้กดก่อนอ่ะแบบอารมณ์แบบเม็ดส้มปลอมตัวมาอะไรประมาณนี้นะครับไม่โอ้โหกูกดไม่ทันน่ะ แม่งแรงขนาดกูกด execute ไม่ทันน่ะอุ้ยวับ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 ไอคนนี้ก็แบบขี้เล่นดีนะ เฮ้ยใบจันหรือว่ามัน warp ชวนเราแบบ ulti วะไม่เป็นไรรอบหน้าแล้วกันนะฟาร์มก่อนเอ้ยมันเอาอีกแล้วว่ะ ใบจันเชี่ยเม็ดส้มมาวะ เอาเรื่องเกินอ่ะ คนดูว่าไงครับโอ้โหอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีครับออกก่อนละกันเราจะไม่สู้กับใครในป้อมทางนั้นนะครับผมนี่กด <laughs> หน้าเขียวให้ด้วยหนึ่งทีนะครับเฮ้ยตอนเดินว่ะตอนเดินเอาอี ตุ้ยตอนเดิน Arduin นะครับมีแบบคล้ายๆเสือออกมาด้วยนะครับน่าจะเป็นพยัคฆ์นะครับถ้าเรียกให้แบบเท่ๆโอ้โหมากันเยอะเกินนะครับไปละจ้า เราจะไม่สู้กับลิโป้ที่ยังไม่กด ulti ไปนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างโกงนะเด้งเลือดเยอะเรายังไม่มีตัดเลือดนะครับไอเทมชิ้นแรกเราออกมาเป็นทางด้านของเกราะไฟก่อนนะครับ key item นี่เดี๋ยวเคลียร์ creep ช้าไงล่ะอ้าวมันกด ulti แล้วว่ะเชียร์คนแรงแล้วดูมันดูดเลือดโอ้โห เลือดมันเต็มเลือดเราแห้งครับ <laughs> สู้ไม่ได้นะครับขออนุญาตออกตัดเลือดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับเลโบ late game อ๋อ late game เรามียอนอยู่โอเคครับค่อยสบายใจหน่อยเพราะว่าถ้าจะล้มลิโป้ตอน late ได้นี่อาจจะต้องใช้ DPS นะซึ่งผมไม่สามารถน่าจะสู้ไม่ได้นะครับผมอันนี้พูดตามตรงนะฮะตอนนี้ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนเนี่ยตอนนี้มันเริ่มโหดแล้วว่ะเวล8ลิโป้ครับแล้วใบจันมาจังหวะนี้ชนเข้าไปไม่ทันได้กด execute อ่ะ มึงแรงไปไหนวะ <laughs> แรงเกิน ไม่แรงจริงนะครับ หรือว่าใบจันเป็นตัวแก้ยูเอะหรือเปล่านะ ในที่นี้ครับผมเชื่อว่าน่าจะมีคนที่เล่นใบจันเก่งๆเป็นเมนใบจันนะ ตอบผมทีว่า ใบจันแบบเม็ดส้มอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบใช้ใบจันในการแก้ทางยูเอะหรือเปล่าผมเห็นแบบเขาพุ่งใส่ยูเอะแบบแล้วยูเอะตายไม่พักเลยอ่ะ เอาอีกแล้วไง โอ้โห แม่งจะเอายันเอลสูอ่ะเอาเรื่องนะครับ นี่เรามาดักตรงนี้ดีกว่าใบจันหลบไปทางซ้ายเพื่อนหลบไปทางซ้ายเอลสูจะได้แหลมแล้วก็เดินผ่านเรานี่เราจะได้ solo queue Solo queue มาแล้วครับ damage กูไม่พอ อยากจะหล่อเท่แบบใบจันเกมนี้บ้าง <laughs> ขออนุญาตเซ็นเซอร์เลยครับผมอันนี้ใบจันนะครับไม่ใช่เม็ดส้มเม็ดทุเรียนเลยทั้งนั้นครับแต่เป็นเม็ดจุดๆๆนะครับผม โอเคฮะ offlane อย่างเราครับมาดัน wave ดีกว่านี่แต่ผมชอบเอฟเฟกต์แต่ละ skill ของ skin นี้มากเลยนะ ผมชอบอะไรที่มันเป็นหิมะหิมะอยู่แล้วด้วยนะครับผม แล้วผมก็เชื่อว่าคนเราอ่ะน่าจะแบบว่าการใช้ชีวิตของคนเราอ่ะเชื่อกูมาปรัชญาการใช้ชีวิตเฉยเลยวะคือการใช้ชีวิตของเราเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการตามหาสิ่งที่เราขาดไปเว้ย แล้วแบบประเทศไทยอ่ะเราเป็นเมืองร้อนใช่ไหมเราไม่มีหิมะผมก็เลยแบบ โคตรโหยหาหิมะตอนเด็กๆอ่ะผมแบบอยากไปเที่ยว ในแบบเมืองหิมะสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ประมาณนั้นแล้วผมก็เชื่อว่าแบบพวกฝรั่งหรือว่าคนที่อยู่เมืองหนาวอ่ะแบบวันๆเจอแต่หิมะก็อยากมาแบบเมืองร้อนๆเว้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ก็จะมาเที่ยวทะเลประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะครับสลับกันนะ กูได้หมดนะบอกให้ว่ากูได้หมดกูได้หมดนะบอกให้ว่ากูได้หมดนี่นะโค้ดโด solo queue ไปเลยครับนี่ warp ทับไปหนึ่งที <laughs> เผยแพร่ความสวยงามของ skin นี้ครับผมช่วย GM ขายของนะฮะใครเป็น main Arduin ก็ ต้องไม่พลาดนะครับสำหรับ skin นี้ แต่ก็หลายคูปองอยู่ก็ถ้ามีเงินเหลือหลังตู้เย็นนะครับก็จัดกันได้แต่ถ้าเกิดว่างบยังไม่พอก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับผมเศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้นะครับก็คำนวณคูปองกันดีๆนะครับแต่ถ้าใครงบเหลือจัดเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะขนาดผมไม่ใช่ main อ่ะผมจัดมาแล้วผมยังรู้สึกแบบปริ่มเปรมอุ้ยเอาเรื่องจัดว่าใบจันขออนุญาต last shot ครับ <laughs> ไอ้ warp ใส่กูอ่ะ ขอ last shot บ้างได้ปะล่ะแกเอาไปหลายตัวแล้วนะแบ่งกันบ้างสิเพื่อน นี่และตรงนี้ครับมีทางด้านของยอนเฮ้ยนี่ เล่นมา9นาทีครับเพิ่งเจอหน้ายอนครั้งแรก <laughs> ulti มาจังหวะนี้ทำจังหวะให้เพื่อน last shot ครับผม วิแข็งวิเข็งสวยครับได้เจนมาอีกหนึ่งตัวตีป้อมเลยครับเพื่อนๆเอาละของข้ามตาย4ครับแต่ว่าใกล้จะเกิดละไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ตีป้อมใหญ่หรือเปล่าแล้วตรงนี้มันเพลวมันเพลว โชว์ท่า warp ไปหนึ่งทีเดี๋ยวกูควรช่วยเพื่อนมากกว่านี่หว่า <laughs> ตอนนี้ผมติดเล่นไปหน่อยว่ะไม่รู้ว่าจะแบบ พาทีมแพ้หรือเปล่าครับ เฮ้ยแต่ว่า skin มันสวยอ่ะมันก็ต้องแบบโชว์กันหน่อยหรือเปล่าครับนี่เราจะไม่ warp กันแล้วกันนะ เดี๋ยวแบบ warp เยอะไปคนดูจะเบื่อนะครับผมแต่แบบผมเคยรีวิว skin ครับทุกคนแล้วก็แบบลืม warp <laughs> ตอนนั้นนะคนดูแบบเม้นต์กันใหญ่เลยว่าพี่ลืม warp ครับพี่ลืม warp นะครับเกมนี้นะใครที่เคยคอมเมนต์ผมแบบนั้นนะครับผมจัดหนักไป warp ไป 80 รอบแล้วนะครับเกมนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้แบบ เป็นเพราะผมแน่ๆเลยถึงไม่ได้ป้อมกลางนะ <laughs> ถ้าผมไม่ติดเล่นนะมาตีป้อมกลางน่าจะได้ป้อมกลางไปแล้วนะครับไม่เป็นไรเอาใหม่ครับเอาเป็นว่าผมเชื่อมั่นในพลังของเทพยอนนะครับผมว่าจะพาผมไปสู่ชัยชนะได้นี่แต่ว่าใบจันน่ะก็เอาเรื่องนะแต่ผมเคยเล่นใบจันอยู่คือมันจะแบบถ้าใบจันโหดนะมันจะโหดต้นเกมกลางเกมครับส่วน late game เนี่ยอาจจะต้องให้ carry เนี่ยช่วย เพิ่มน้ำหนัก damage เข้ามานะครับผมใบจันจะเล่น ยากหน่อยๆช่วง late นะ แต่ถ้าแบบเป็นใบจันเม็ดส้มจริงต้องเล่นให้ได้ครับนี่ต้องเล่นให้ได้ทุกสถานการณ์ ก็มาดีครับคุณลิโป้โอ้ยเอาล่ะเฮ้ยเราแรงว่ะเฮ้ยครึ่งหลอดแล้วว่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่ดีครับเยอะไปหรือเปล่าตีป้อมมันเลยเทพยอนสวยครับผมแล้วก็ถอยดีกว่าไปเพื่อนอ้าวแล้วไงแล้วเพื่อนกูตายหมดเฮ้ยเหลือใบจันหนึ่งคนช่วยชีวิต ไม่รอดอยู่ดีครับแต่ว่ากูจะเอาอะไรไปสู้มันเอลสูยิงอย่างแรงเลยครับ ผมว่าต้องปล่อยก่อนนะครับป้อมนี้แตกไปเลยเพื่อนกันไม่ไหวจริงๆครับโอ้แล้วพี่เทนะผมจริงอะครับ body block ด้วยไม่ให้เข้า creep นี่สักหน่อยไหมเพื่อนโอ้โหมีถ่ายออกว่ะเอาเรื่องจัดครับเทนคนนี้ถือว่าแบบเป็นแทงที่ดีนะเอาแล้วตอนนี้สถานการณ์เริ่มตึงนะครับผมเปิดให้เพื่อนหน่อยละกันเผื่อได้นะแต่ว่าเราจะไม่ใส่สุดเยอะเท่าไหร่พอเพื่อนพอหยุดก่อน ถ้าแหลมกว่านี้อาจจะแบบอันตรายครับโอ๊ยแต่ว่าใบจันมาครับผมขออนุญาตขึ้นขี่นี่ย้อนสวยสวยย้อน dominating ครับผมแล้วเรามี creep แต่ว่าด้านหลังจะเข้าผมกันให้ฮึบอย่านะอย่านะอย่ามาเข้าหลังยอนนะเอ้ยแต่ว่า damage น่าจะไม่มีแล้วครับ creep หมดด้วยประเด็น ผมว่าถอยดีกว่าเลือดกูจะหมดแล้วด้วยเฮ้ยแต่ว่าใบจันมารับครับผม <laughs> ต่ออีกนิดต่ออีกนิดอุ้ยหมูยูเอ็นนิดเดียวว่าเสียดายจัดแต่ creep เราก็จะหมดแล้วครับน่าจะหมดแล้ว ต้องถอยแล้วล่ะเพื่อนได้นาครอสแล้วนะ ไม่มี creep แล้วครับพี่ชายพี่ชาย <laughs> เรายืนขวางให้นะแต่ว่าเราไม่พาบวกนะเราพากลับนะครับผมถอยไป เฮ้ยไอเชียนี่เอาอีกแล้ว แม่งเกียร์หน้าอย่างเดียวเลยว่ะไอ้ใบจันคนนี้นะครับโอเคเพื่อนตาย2ทำไงดีล่ะกูมีคีฟแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมา2ผมว่าไม่ไหวว่ะ ต้องไปจริงๆแล้วครับผมแล้วตอนนี้มีเพื่อนอยู่ในป่านะครับเราทำการ warp ล่อไม่รู้ฝั่งตรงข้ามจะมาเปล่ามาจริงครับยูเออย่างแหลมเลยเฮ้ยแต่ว่ามีลิโป้ด้านซ้ายยอนเราอยู่กลางดงตีนนะครับไม่รอดครับผมต้องถอยแล้วฮะอันนี้เพราะว่าเราขาด DPS ไปแล้วนะครับใบจันก็เป็นประเภท Burst Damage นะไม่น่าจะเอาเทนลงนะเพื่อนมึงเอาจริงเหรอ นึกว่ามันจะเอาจริงนะครับถอยมาก่อนถอยมาก่อนเพื่อนรอยอนแป๊บนะครับเฮ้ยโอ้โหแม่ง <laughs> โชว์การดิฟว่าเอาเรื่องแต่ว่าตรงนี้ ลิโป้ late game มันกึ่ง DPS อะเดไม่ไหวนะเพื่อนไม่น่าไหวนะใบจัน แตกแน่นอนครับอันนี้ผมช่วยไม่ได้ละนะอุ้ยโอ้โหชิบหายแล้วกู ชิบหายจริงครับ ไปละจ้า ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเคครับมี3คนมีคุณปู่กุ้ยจูอยู่ได้อยู่อุ้ยโอ้โหฟิกเกอร์ไถ ชิบหายแล้วไม่รอดครับ เอาละคุณปู่แตกครับเหลือเตียวเซียนคนเดียวจังหวะนี้เฮ้ยแต่ว่ายอนจะเกิดอยู่ครับ ผมว่าถ้าเตียวเซียนเล่นน้อยๆแล้วก็รอยอนเกิดน่าจะกันอยู่นะครับจังหวะนี้และยอนตื่นขึ้นมาครับน่าจะโดนนาคอสยังครับผมนาคอสแบบจ้องจ้องมองมองแต่ถ้าผมเป็นนาคอสผมเสียบแล้วนะเมื่อกี้ไปกันต่อที่กอสเลเยอร์ครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามมาแล้วฮะลิโป้นาครอสเดี๋ยวผมจะขวางนาคอสเป็นพิเศษนะผมจะขวางป่ามันสักหน่อยนะครับผมและโอ้โห ลิโป้ได้กอสเลเยอร์ว่ะเราวิ่งเลยครับกดล็อกชิววิ่งก่อนเอ้ยแต่ว่าเรา stun สวยไงเนี่ยแล้วเพื่อนเรายังอยู่ครับใส่มันเพื่อน เอาแทงก่อนมันไม่มีตัวยืนเลยฮะจังหวะนี้ <laughs> ฝั่งตรงข้ามตาย3ครับผมแล้วยอนกูเอาเรื่องใจนะไปไล่เก็บโอ้โหแล้วได้เอลสูมาอีกหนึ่งครับแล้วพุ่งใส่ทางนั้นอยู่ยูเอครับผมสำหรับใบจันแม่ส้มคนนี้มันเอาจริงๆว่ะ เฮ้ยใบจันมันเป็นตัวแก้ UA ขนาดนั้นเลยเหรอเก็บหมดตี้ครับจังหวะนี้แล้วก็เป็นอีกครั้ง ที่พวกเราปลอดภัยอย่างแน่นอนไม่ warp ดีกว่ากูครับ warp เยอะเกินไปแล้ว โอเคครับ ต้มเกมนี้ไม่น่าจะได้ MVP ว่ะน่าจะเป็นใบจันนะครับและจริงๆด้วยครับเราไม่ได้ MVP ครับแต่ว่าเป็นใบจันเม็ดทุเรียนคนนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้คือเขาเล่นเก่งจริงๆนะครับยอมรับเลยพุ่งใส่ UA ไม่พักเลยนะครับก็สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปสนุกๆแบบนี้แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคิดถึงคลิปดูระหว่างกินข้าวคิดถึง PJY Gamer